สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ พบกับ warlllobserve โดยท่านนาวากาศเอกสำริดทองอิน ทุกวันศุกร์ครับ เวลา 20:30 น.ทางสนธิญาณ story ท่านผู้ชมครับ แรงขึ้นทุกขณะ สำหรับสถานการณ์สงคราม ไม่ว่าจะเป็นที่สมรภูมิยูเครนรัสเซีย หรือที่ตะวันออกกลางนะครับและทั้งสองสถานการณ์ ทั้งสองพื้นที่ครับ มหาอำนาจ ต่างเข้าแทรกแซง อย่างเต็มที่ และสงครามใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับก็เป็นเพราะ มหาอำนาจเนี่ยครับที่จะเป็นตัว จุดชนวน สงคราม ยูเครนนะครับหลังจากที่รัสเซียใช้ขีปนาวุธ พิสัยกลาง ถล่ม ป้องกันไม่ได้ ชัดเจนเลยครับ แทนที่ สหรัฐและนาโต้จะหยุดนะครับ เพราะเหมือนกับรัสเซียได้เตือนไปไม่ติดหัวรบนิวเคลียร์ ไม่ละครับเร่งระดม ส่งขีปนาวุธ ให้กับยูเครน ตอนนี้ ยูเครนต้องย้ายที่ทำการรัฐบาลไปอยู่โปแลนด์แล้วนะฮะ ต้องดูต่อครับ ว่ารัสเซีย จะกล้า ติดหัวรบนิวเคลียร์ หรือไม่ในขั้นตอนต่อไป อันนี้ ที่รัสเซียยูเครน ส่วนที่ ตะวันออกกลาง อิสราเอล เปิดช่อง เจรจาหยุดยิงแต่ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ เพราะ สถานการณ์ ในตะวันออกกลางนั้นมันเป็นเรื่องของการที่จะครอบครองพื้นที่ในการตั้งประเทศ อาหรับต้องการที่ให้ปาเลสไตน์เป็น ประเทศ ให้การยอมรับปาเลสไตน์เป็นประเทศตามที่สหประชาชาติต้องการแต่อิสราเอลปฏิเสธ ในขณะเดียวกันฝั่งอาหรับก็ต้องการล้างอิสราเอลออกจากแผนที่โลก เพราะนั้นไอ้ที่การ พูดกันว่าจะมีการเจรจาแล้ว มหาอำนาจทั้งหลายนะครับเข้ามา แสดงบทบาทเนี่ย มัน จะเป็นเพียงแค่ละครฉากหนึ่งเพื่อต้องการที่จะเดินยุทธศาสตร์ทางสงคราม ต่อไป หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องพบกับท่านนาวากาศเอก สำริดทองอิน ตอนนี้ก็ เหมือนเดิมครับ อาราบิก้าเบต้าบี มัน อร่อยจริงๆครับ ยิ้มเนี่ยไม่มีเลสได นะครับ มันอร่อยคือจากที่คนที่ดื่มกาแฟดำครับ มาดื่มได้และมีข้อสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ พิสูจน์มาแล้วสำหรับท่านที่แพ้กาแฟ ไอ้นี่ไม่มีผลเลยครับ ซีวิเซรั่มบำรุงผมนะครับสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเป็นสินค้า ที่มีคุณภาพ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังอุดหนุนเข้ามาและเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ซื้อสินค้าผ่าน Shopee อยู่แล้วนะครับนี่ซื้อผ่านลิงก์ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมจำได้นะครับในยุคสมัยก่อนผมเนี่ยตัดผมสั้นสองข้างนี่เถิกก็ไปหมดตรงกลางก็เป็นไข่ดาววันนี้นะครับผมอ่อนๆขึ้นเต็มหัวดกดำกลับมาไว้ผมยาวอีกครั้งหนึ่งครับช่วยกันสนับสนุนรายได้ทั้งสิ้นไม่ใช่เป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเพื่อสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยให้มีกำลังที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปตัดเข้าสู่รายการครับท่านผู้ชมเพื่อไม่เสียเวลาพบกับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินเลยสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ตกลงเนี่ยใครจะยิง นิวเคลียร์ก่อนกันระหว่างสหรัฐนาโต้กับ รัสเซียเนี่ย
ครับก็ คือ ต้องยอมรับความจริงอย่างนะครับว่าเวลานี้ทั่วโลกก็ให้ความสนใจ สงครามที่ยูเครนนะครับเอาอย่างนี้ ที่ยูเครนมากนะครับ โดยเพราะการเผชิญหน้าหรือว่าการประกาศ ต้องเรียกว่าเดิมทีเราก็เห็นแค่วาทกรรมของ รัสเซียกับสหรัฐนะครับตอบโต้กันว่าจะเกิดสงครามโลกจะต้องใช้นิวเคลียร์หรือว่าจะเคลื่อนกำลังต่างมากมายอันนั้นคือแค่วาทกรรมนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนกำลังกันมากพอสมควร จนล่าสุดนี่นะครับ ต้อง ผมก็ได้นำเรียนมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่า ให้จับตาดูนะครับว่า ยูเครนเนี่ยจะยิงอาวุธพิสัยไกลนะครับซึ่งได้มาจากอังกฤษจากฝรั่งเศสแล้วก็จากสหรัฐนี่ ไปใส่รัสเซียแค่ไหนนะครับ รัสเซียก็จะตอบมาแค่นั้น ผลจากที่ว่า ยูเครนได้ ถล่มกลับนะด้วยอาวุธพิสัยไกลไปครับที่รัสเซียนะครับก็สร้างความเสียหายบ้างพอสมควรรัสเซียก็ใช้ขีปนาวุธที่เราเรียกว่าโอเลสนิกนะครับ ยิงมาที่ยูเครนเนี่ยนะครับ คืออาวุธชนิดนี้ถ้าจะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับจะเป็นนิวเคลียร์นะครับเพราะว่า ระเบิดหลายหัวรบนะครับแล้วก็
6 หัวรบ
ครับมีความร้อนสูงพอสมควรนะครับแล้วก็ความเร็วก็หลายมัคนะครับ ยิงไปเนี่ยก็ปรากฏว่า อันดับแรกคือว่า นาโต้ก็ไม่เชื่อว่ารัสเซียจะกล้าทำจริงสหรัฐก็ไม่เชื่อทั้งโลกก็ไม่เชื่อแต่รัสเซียพูดแล้วทำจริงนะครับ
ไอ้นี่เป็นการ
อันนี้
ใช้ อาวุธชนิดนี้ครั้งแรกในโลกเลยไหมครับเขาบอก
ก็เริ่มคือรัสเซียพัฒนาอาวุธชนิดมาได้ประมาณสัก 7-8 ปีนะครับ
ครับแต่ยังไม่เคยใช้
แต่ก็อาจจะมีการทดลองบ้างแต่ครั้งนี้ครับว่า ทั้งใช้ทั้งทดลองนะครับแล้วต่อไปก็
คือใช้จริงโดยทดลองกับยูเครนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ทีนี้ ถึงเวลานี้นะครับ วันนี้เราต้องมาจับตาก่อนนะครับว่า เมื่อรัสเซียเดินหน้าถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับว่าทางนาโต้กับสหรัฐเนี่ยจะทำอย่างไร นะครับ คือ ทางนาโต้ก็ดีทางสหรัฐก็ดีนี่นะครับ ก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้ ยูเครนเนี่ยเพลี่ยงพล้ำหรือว่าเสียเปรียบมากนะครับ เพราะว่ารัสเซียโจมตีนี่เฉพาะในรอบ 2-3 วันนี้ก็ มากกว่า 1,500 ครั้งนะครับและทางฝ่ายยูเครนก็ตอบโต้ได้บ้างนะครับแล้วก็ยูเครนก็มีปัญหาด้านกำลังทหารด้านอะไรต่างๆก็คืออันนี้เราจะไม่พูดมากนะครับ ทีนี้ถึงตอนนี้ก็ต้องมาจับตาตรงไหนครับจับตาตรงที่ว่ายูเครนเนี่ย ขอนิวเคลียร์เลยพูดตรงไปตรงมาเลยว่าขอนิวเคลียร์จากชาติตะวันตก นะครับ นะหรือว่าขออาวุธ ที่รุนแรงกว่าพิสัยไกล ก็ทำให้ทั้งสหรัฐก็ดีทั้งนาโต้ก็ดีเนี่ยก็สะอักสะอึกนะครับที่ว่าสะอึกคือหมายความว่า จะบอกว่าให้ก็ไม่เชิงจะไม่ให้ก็ไม่เชิง แต่ว่าโดยการเคลื่อนไหวต่างๆนี่นะครับว่า อยากจะให้อันนี้พูดตามความจริงตามนี้นะครับแต่ว่าที่ยังมีอีกอย่างก็คือว่าตอนนี้นะครับทั้งหลายๆประเทศนาโต้โดยเฉพาะอังกฤษครับ พร้อมจะเคลื่อนกำลังเนี่ยส่งทหารมาช่วยยูเครน นะครับเพราะนั้นสงครามที่ยูเครนตอนนี้นะครับว่า หลังจากที่ผมได้ให้ทุกท่านครับจับตาดูว่ายูเครนจะยิงขีปนาวุธพิสัยไกลไปที่รัสเซียนี่มากแค่ไหนตอนนี้รัสเซียก็เริ่มที่จะยิงไป ยูเครนก็เริ่มยิงไปเพิ่มอีกแล้ว รัสเซียก็ตอบโต้มาเต็มที่อันนี้ผมก็จะไม่ใช้ภาพซ้ำนะครับ ต่อไปนี้ให้เราจับตาดูครับว่า อยู่ที่ว่านาโต้กับสหรัฐจะเอายังไง รัสเซียท้ารบแล้วตอนนี้ท้ารบแล้ว นะครับ
กล้
จะกล้าไหม
าทำอะไร
กล้าจะใช้นิวเคลียร์ไหมหรือว่ากล้าใช้อาวุธที่หนักกว่านี้ไหมรัสเซียพร้อมใช้หมดแล้ว
ก็ส่งทหารเข้าไปแล้ว
ตอนนี้ต้องพูดตามนี้นะครับ
คือรัสเซียพร้อมใช้แต่อยู่ที่สหรัฐกับนาโต้
ว่าจะกล้าไหม
จะกล้าไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสมรภูมิมันอยู่ที่ยูเครน
จะกล้าไหม ครับ ใช่ครับ
เกิดเอานิวเคลียร์มาให้ยูเครนเนี่ย
ครับ
รัสเซียไม่ยิงวอชิงตันเหมือนที่รัสเซียขู่
ผมว่าถ้ายิงก็คือก็รัสเซียก็บอกแล้วไงก็พุ่งเป้าไปที่ฐานทัพนาโต้นะครับ อาจจะคงยังไม่ถึงวอชิงตันนะครับ
อ๋อ
แต่สิ่งสำคัญนะผมก็อยากจะย้ำทุกท่านนะครับว่าให้จับตายูเครนเนี่ยนะครับจะยิงขีปนาวุธเนี่ยพิสัยไกลที่สามที่ชาติทั้งนาโต้สหรัฐให้มานี่ โจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของรัสเซียอันนั้นแหละครับเป็นเรื่องแน่นอนนะครับ แค่บอกนะครับ ถ้าโจมตีเมื่อไหร่แล้วก็มีโอกาสตอนนี้เป็นไปได้ เกิน 70% นะครับที่ยูเครนจะต้องพยายามทำเพราะยูเครนตอนนี้กำลังดิ้นเต็มที่แล้วสงคราม จุดหักเหตอนนี้คือว่าอยู่ที่นาโต้กับสหรัฐนี่จะให้ยูเครนนี่ สู้กับรัสเซียถึงระดับไหน เรียกว่าจะให้นิวเคลียร์ไหมจะให้โจมตีให้หนักขึ้นไหม แต่การโจมตีก็คงจะหนักขึ้นนะครับเพราะว่าสหรัฐเองก็ตอนนี้ก็ กำลังจะขอเงินอีกประมาณสัก800,000 ล้านนะครับมาให้กับยูเครนอีกครับเรียกว่าไบเดนจะทิ้งทวนอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ทิ้งทวนก่อนที่จะออกจากตำแหน่ง
ก่อนจะไปครับถึงขนาดทางพรรคฝ่ายทรัมป์ก็ออกมาโวยวายนะครับอันนี้ก็
ทีนี้ เราอธิบายชัดครับท่านผู้ชม ที่ท่านบอกว่า ยูเครน แค่ใช้ขีปนาวุธไม่ต้องติดนิวเคลียร์ก็ได้ยิงใส่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ครับ
ก็เท่ากับเตาปฏิกรณ์
ใช่ครับ
ปรมาณูมันแตก
เคยยิงไปแล้วนะฮะแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ นะครับแต่คราวนี้จะต้องซ้ำอีกนะครับ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครนมีไหม
เชื่อ มีครับมีครับแต่
อ้าวรัสเซียก็มีสิทธิ์ยิงเหมือนกันเลย
ตอนนี้รัสเซียก็อาจจะแค่ว่า ก็คุมอยู่นะรัสเซียยึดอยู่ แต่ไม่ทั้งหมดแต่ไม่ทั้งหมดนะฮะแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แต่ว่าระบบสาธารณูปโภคของยูเครนตอนนี้ก็เสียหายไปเยอะแล้วนะครับไฟฟ้าก็ ใช้ไม่ได้ทั้งประเทศ นะครับตอนนี้ ถ้าจะพูดก็คือว่าที่ยูเครนตอนนี้ก็สภาพก็ค่อนข้างจะเอามาภาพพอสมควรนะครับตอนนี้นะครับ
อ้าวก็ถึงขนาดต้องย้ายที่ทำการรัฐบาลไปอยู่โปแลนด์แล้ว
ก็ เดินไปเดินมาเดินมานะครับไม่ปลอดภัย
แสดงว่าสภาพการภายในเคียฟตอนนี้มันเละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว
คือรัสเซียก็ประกาศเลยว่าต่อไปก็คือจะถล่มให้เคียฟเนี่ยให้หนักกว่านี้อาจจะถึงขั้น โอ้อย่าไป ถ้าจะพูดอย่างชาวบ้านก็บอกว่าจะให้แหลกนะครับแต่ก็ต้องดูต่อไปนะครับครับ
ครับ ครับ ก็นี่คือสถานการณ์ที่ ยูเครนกับรัสเซียนะครับก็อยู่ที่ท่าที
ครับครับ ครับ
ของสหรัฐ
นัด กับนาโต้จะยังไง
กับนาโต้แล้วว่าจะเอาอย่างไงส่วนรัสเซียเนี่ย
ครับ พร้อมแล้ว
พร้อมอยู่แล้วนะครับ
ครับครับครับ
เราก็รอไปที่ตะวันออกกลาง การเจรจาหยุดยิง มันเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไง ทั้งโลกไม่เชื่อต้องให้ท่าน
ครับ
มาแจกแจงให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะมันจะหยุดยิงกันได้จริงไหม
ครับผมก็ขอเรียนก่อนนะครับว่า สงครามที่ตะวันออกกลางเนี่ยนะครับว่า อิสราเอลเนี่ยก็มีความมั่นใจนะครับว่า จะสามารถกำราบนักรบกลุ่มต่างๆได้พอสมควรนะครับนี่ตลอดระยะเวลา1 ปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยก็สงครามก็บานปลายไปหลายมิตินะครับอย่างแรกก็คือว่าทำให้ ชาติมหาอำนาจกระโดดเข้ามา หนุนทั้งสองฝ่ายนี่อย่างเปิดเผยทุกด้านเลยนะครับ สหรัฐก็ผลิตอาวุธให้ป้อน อิสราเอลนี่เต็มที่ชาติตะวันตกก็มาบ้างนะครับแต่ว่าทางรัสเซียจีนนี่นะครับก็โลกอาหรับนั้นก็ มีแนวโน้มที่จะไป หนุนทางฝ่ายต่อต้านอิสราเอลอันนี้ชัดเจนมากโดยเฉพาะการที่อิสราเอลนะครับโจมตีเลบานอนหนักนี่นะครับ เป็นครั้งแรกในรอบปีนะครับที่เราเห็นโลกอาหรับนะครับแล้วก็สันนิบาตอาหรับนะครับประชุมกันเดือนเฉพาะเดือนนี้2 ครั้งเลยนะครับ ครั้งแรกประชุม
เดือนเดียว 2 ครั้ง
2 ครั้งเลยนะครับ
ปกติเนี่ยนานๆจะประชุมกันครั้งครับผม
อันนั้นครั้งหนึ่ง6 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้ง
ครับ
ครั้งแรกประชุมที่ซาอุแล้วก็ครั้งล่าสุดคือประชุมที่อียิปต์นะครับแล้วก็มีลักษณะมาว่า ไม่พอใจอิสราเอลอันนี้โดยภาพรวมนะครับ
แล้วมีมติอย่างเป็นทางการไหม หรือแค่หารือกัน
ก็มี มติก็คือจะไม่ให้อิสราเอลโจมตีหนักต่อไปนะครับนั่นคือสรุปมาเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่ให้โจมตีหนักแต่ยังไม่มีมาตรการว่าต้องทำยังไง
ใช่ครับ ก็ส่งเสริมให้ตั้งรัฐปาเลสไตน์นะครับแล้วก็ให้ยุติสงครามั
คือหล กการก็คือยังไปที่หลักการตามสหประชาชาติว่า
เนี่ย ครับ ครับครับ
จะต้องให้เกิดรัฐปาเลสไตน์จะต้องยอมรับรัฐปาเลสไตน์ให้เป็นประเทศขึ้นมา
ครับครับ คือตอนนี้โลกอาหรับ รวมตัวกันโดยปริยายเพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้เพราะได้รับผลกระทบมากแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ย้อนมาดูเรื่องสงครามหยุดการเจรจาหยุดยิงครับ ผมจะเรียนก่อนนะครับว่าอันนี้เรารวบยอดเลยนะครับว่าทำไมจึงมีการเจรจาหยุดยิง ทั้งที่อิสราเอลเนี่ยไม่เคยยอมรับ นะฮะ
เพราะรบบางกี่ครั้งตัวเองก็เป็นต่อมันทุกครั้ง
ใช่ครับ ประการต่อไปก็คือนักรบฮิซบอลเลาะห์ก็พร้อมสู้ตลอดนะครับสาเหตุที่มีการเจรจาหยุดยิงเนี่ยก็เนื่องมาจากว่า สงครามที่อิสราเอลโจมตีเลบานอนนะครับแล้วก็โจมตีกลุ่มต่อต้านที่เลบานอนนี่นะครับปรากฏว่า ถูกนักรบทุกกลุ่มนี่โจมตีอิสราเอลนี่ หนักมากโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 20 กว่าๆถึงวันที่ 26 27 นี่นะครับ อิสราเอลโดนโจมตีนี่ใช้คำว่าข้ามวันข้ามคืน3วัน3คืนที่ติดกันนะครับ มีจรวดก็ดีนะครับโดรนก็ดีนี่ถล่มที่อิสราเอลโดยเฉพาะที่เมืองเทลอาวีฟครับมากกว่า500ลูกหรือว่า500ครั้งนะครับ ทำให้ชาติตะวันตกเนี่ย ทั้งสหรัฐก็ดีชาติโดยทั้งสหรัฐทั้งฝรั่งเศสนะครับก็เกิดความวิตกว่า อิสราเอลจะเสียหายมากกว่านี้
เดี๋ยวเมื่อกี้ท่านพูดเร็วมากเลย
นะครับ ครับ
500 ครั้งเนี่ยไปที่
ที่อิสราเอลนะฮะ
เมือง
ก็ทั่วทั้งโซนครึ่งประเทศนะฮะ จากเทลอาวีฟไปถึงก็โดนด้วยนะครับโดนด้วย
และเมืองหลวงอ่ะ เมืองหลวงก็โดนนะผมต้องการถามท่านเพื่อจะย้ำว่าเทลอาวีฟเนี่ย
โดนด้วย โดนเยอะๆพอสมควรนะครับอิสราเอลก็พยายามสกัดเต็มที่นี่เราพูดอย่างขาดเลยนะครับว่า
เรียกว่าโดนหนักเหมือนกัน ครับผม
ทางสหรัฐก็เฝ้าดูต่อเวลาเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไม่อยากให้อิสราเอลเนี่ยเสียเปรียบมากก็จึงเร่งเจรจาอย่างฉับพลันทันทีนะครับ การเจรจานั้นก็ผ่านทางเลบานอนให้มาบีบนักรบฮิซบอลเลาะห์นะครับ แล้วว่าจะเจรจายังไงบ้างผลที่ออกมาก็คือว่า สหรัฐนะครับ ให้อิสราเอลหยุดยิงนะครับทางนักรบฮิซบอลเลาะห์ก็จะหยุดยิงนะครับแล้วก็ให้เลบานอนก็ดีนะส่งกำลังทหารเข้ามายังเขตชายแดนข้อพิพาทนะครับ
มาอยู่ที่แนวกันชน
มาที่นี่ มานากันชน สหรัฐก็จะส่งกำลังมาด้วยนะครับทีนี้มีข้อสังเกตยังไงบ้างครับข้อสังเกตก็คือว่า อิสราเอลนี่ประกาศอย่างเต็มที่เลยนะครับว่า จะต้อง ยึดดินแดนของเลบานอนที่อยู่ในโซนเหนือนะครับหรือว่าทางใต้ของเลบานอนครับให้ได้อย่างน้อย10 กิโลเมตร
เพื่อจะเป็นแนวกันชน
ใช่ครับแต่ปรากฏว่ายึดไปลำบากเพราะเจอการต่อต้านอย่างหนักใช่ไหมครับ
ทีนี้ผมจะเรียนถามเมื่อกี้ท่านบอกว่าสหรัฐเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มาคุยกับรัฐบาลเลบานอน
ครับ
ทำไมเลบานอนต้องยอมสหรัฐ
เข้าใจว่าเลบานอนก็คือว่าก็ตกในสภาวะลำบาก คือหนึ่งกองกำลังก็อยู่ที่เลบานอนใช่ไหมฮะและเลบานอนก็ถูกโจมตีด้วยนะครับแล้วก็คือว่า นักรบกลุ่มตั้งก็อยู่ที่เลบานอนเหมือนกับว่าจะให้เลบานอนนี่ช่วยบีบด้วยนะทางอ้อมนะครับ
มาบีบฮิซบอลเลาะห์
ใช่ครับ
แต่ฮิซบอลเลาะห์ก็ไม่ฟังอยู่แล้ว
ที่แล้วก็คือว่า ยังไงก็ได้ <laughs> พูดอย่างนั้นนะครับสู้ก็สู้แต่ก็โจมตีต่อถ้าหยุดก็หยุด ทีนี้พอเป็นสถานการณ์เป็นอย่างนี้กันครับ ทางสหรัฐก็เหมือนกับว่าจะสั่งให้อิสราเอลว่าหยุดโจมตีนะ อิสราเอล
แต่ทำให้ฝั่งโน้นหยุดด้วย
หยุดด้วยก็ปรากฏว่าเดิมทีอิสราเอลก็บอกว่าจะหยุดจะประชุมวันอังคารหน้านี่นะครับแล้วก็จะประชุมจะมีมติยังไงอยู่ๆก็บอกหยุดยิงเลยเพราะว่าเกรงว่าจะถูกโจมตีมากก็หยุดโดยปริยายทีนี้ปรากฏว่าพอหยุดโจมตีปั๊บก็ทั่วโลกก็ตกอกตกใจก็ดีใจกันใหญ่ว่านี่สงครามที่เลบานอนเนี่ยกำลังจะยุตินะ ปรากฏไม่ถึง24ชั่วโมงก็อิสราเอลก็โจมตีเลบานอนต่อไปถ้าว่าสัญญาการเจรจาอยู่ที่นี่ ที่ว่าจะ60วันหรือว่าจะเคลื่อนกำลังมาทดแทนกันอีกก็
ไม่จริงแล้ว
เป็นจริงแค่ประมาณสัก 50%
เขาอ้างอะไรอ่ะเขาบอกว่าเพื่อคุ้มครองการอพยพ ของประชาชนอิสราเอลกลับพื้นที่
ครับ คือพูดง่ายๆว่าทางอิสราเอลก็ยังไม่อยากจะโจมตี คือตอนนี้ถ้าจะพูดถึงทั้ง
ไม่ใช่ไม่อยากโจมตีนะพอเจรจาหยุดยิงอิสราเอลยังโจมตีอีกนะท่าน
โจมตีครับ
ครับผม
ทีนี้ อิสราเอลนี่คือเงื่อนไขการเจรจาหยุดยิงนี่ทางอิสราเอลได้เปรียบนะฮะ
ครับ
ได้เปรียบได้เปรียบ
ถ้าหยุดยิงได้เปรียบเพราะระหว่างสู้กันนี้อิสราเอลเริ่มเสียเปรียบแล้ว
นะได้เปรียบ ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวทางฮิสบอลเลาะห์จะยอมทำไม
ก็เนี่ยก็คือคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะครับมองข้ามช็อตไปนะครับ
ครับ
มองข้ามช็อตยังไงครับมองข้ามช็อตก็หมายความว่า ถ้ายังมีการเจรจาหยุดยิงหรือเคลื่อนกำลังที่จะมายึดทั้งกำลังของสหรัฐก็ดีหรือของบางประเทศก็ดี จะมาอยู่ที่เลบานอนทางตอนใต้นี่นะครับ จุดหนึ่งนะครับจะทำให้ทั้งนักรบฮิซบอลเลาะห์และอีกหลายๆกลุ่มนะไม่ว่าทั้งที่ซีเรียนักรบฮูตีก็ดีหรือแม้แต่กองกำลังที่อิรักก็ดีครับ จะต้องโจมตีที่อิสราเอลหนักขึ้นไปอีกนะครับ ทำเพื่ออะไรครับเพื่อรักษาสถานะของอำนาจหรือดินแดนที่อยู่ไปได้เพราะว่าทันทีที่ ดินแดนทางเลบานอนทางตอนใต้นี่ถูกยึดครองโดยสหรัฐก็ดีหรือว่าทางกองกำลังของเลบานอนก็ดี ทางนักรบต่างก็จะเขาบอกไม่มีที่ที่จะปักหลักสู้ อันนี้สำคัญนะครับ
เพราะพื้นที่ปักหลักสู้ของฮิสบอลเลาะห์เนี่ย
นะครับ ครับครับ
มันอยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอลทางตอนใต้ของเลบานอนและเป็นตอนเหนือของ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อิสราเอล
ครับ
ซึ่ง โดยข้อเท็จจริงเนี่ยกลุ่มที่ยังแข็งแรงอยู่ในตอนนี้
ครับครับ
ก็คือฮิสบอลเลาะห์เพราะมีพื้นที่ชายแดนติดกันเรียกว่าฮามาสเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับครับ ครับ
โดนถล่มด้วยไอ้ระเบิดเจาะเข้าไป80 เมตรเนี่ยกระเจิดกระเจิงแล้ว
ครับ อิสราเอลก็ยังโจมตีฮามาสอยู่นะครับหยุดที่นี่ก็ไปโจมตีที่นี่
ครับ แต่ว่าฮามาสเนี่ยไม่ได้ต่อสู้แบบหนักแบบเดิมแล้วที่มีขีปนาวุธยิงมาเนี่ยกลายเป็นกองกำลังภาคพื้นดินที่ก่อกวนหรืออย่างไรครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ก็อยู่แบบนั้นในฐานะครับ
ครับ
คือผมจะพยายามนำเรียนกับทุกท่านนะครับว่า คือให้เรามองข้ามไปอีกขั้นหนึ่งว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ทุกท่านก็ทราบแล้ว ว่าเป็นยังไงบ้างท่านก็ติดตามข่าวอยู่แต่ผมว่าให้จับตาดู2จุดนะคือว่า ทุกกลุ่มจะต้องโจมตีตอบโต้อิสราเอลอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะยอมเสียพื้นที่ที่เคยครอบครองหรือว่าเคยมีอิทธิพล และอย่างก็คือว่าถ้า การเจรจาจริงๆก็อาจจะได้ผลดีกับทางด้านพลเมืองของเลบานอนแต่ว่าไม่เป็นผลดีกับทางนักรบในหลายๆกลุ่มนะครับ
ครับ
ยังมีอะไรซับซ้อนอีกมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางอิหร่านนี่ก็ประกาศแล้วนะครับว่า จะพัฒนานิวเคลียร์โดย จะปรึกษากับชาติมหาอำนาจก็คือปรึกษากับจีนกับปรึกษากับรัสเซีย
รัสเซียเราชาติมหาอำนาจฝั่งนี้ก็คือจีนกับรัสเซียอยู่ครับผม
นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วทางนี้ท่านฮูประกาศว่าถ้าหยุดยิงเมื่อไหร่ก็จะเอากำลังเอามา บูรณะกำลังต่างๆเพื่อจะไปโจมตีอิหร่านพูดชัดเจนเลย โอ้โหเพราะนั้น สงครามตอน
แล้วใครจะให้หยุดยิงอ่ะถ้าเป็นแบบนั้น
ก็จะรบกันต่อไปนะครับ
ก็แสดงว่าแผนการหยุดยิงที่เกิดขึ้นไม่มีทางเป็นจริง
เป็นแค่ชั่วคราว
ในทัศนะ
<laughs> ลดความรุนแรงลงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
นะ แต่จะกลับมารุนแรงเหมือนเดิมท่านคาดว่า
น่าจะ ครับ
ไอ้ระยะที่จะ สงบลงบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ก็อาจจะมีช่วงระยะนี้แต่ก็ยังเชื่อไม่ได้ยังเชื่อไม่ได้เพราะว่า ทุกกลุ่มเนี่ยก็ประกาศแล้วว่าการที่อิสราเอลยอมหยุดยิงก็เหมือนว่าตัวเองชนะแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าถ้าหากว่าจะมีการเคลื่อนกำลังอะไรมาที่ตัวเองเสียเปรียบก็คงจะไม่ยอม นะครับ
แต่ท่านครับ
นี่คือเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขต้องระวังนะครับ
ในความ เป็นจริงนะ ในความเป็นจริงของสงครามหรือการ
ครับครับครับ
ขัดแย้งกันระหว่างอิสราเอลกับ เรียกว่าอาหรับเนี่ยอิสราเอลเป็นต่อโดยตลอดโดยการหนุนของสหรัฐ
ครับครับ ครับ
แต่สภาพการของสงครามเนี่ยอิสราเอลที่โจมตี นะฮามาสนะฮิซบอลเลาะห์นะ1 ปีเนี่ยถือว่าไม่สำเร็จถูกไหมฮะ
ไม่สำเร็จครับไม่สำเร็จ
ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านได้ติดตามบ้างไหมครับว่าสภาพความเสียหายทางเศรษฐกิจของอิสราเอลนี่ก็บอกว่าหนักหน่วงมากนะ
อ๋อ คือก็มีข่าวมาก็อาจจะไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ครับสำหรับทุกท่านที่อาจจะมองข้ามไปนะครับคือว่า ในช่วงที่อิสราเอลรบกับทาง หลายๆกลุ่มนะครับที่ตั้งแต่วันที่ 7 ครับ7
เรียกว่าพันธมิตรอาหรับเหรอ
ตุลาปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ช่วง6 เดือนแรกทุกคนก็มั่นใจว่าอิสราเอลเนี่ยคงจะชนะและคงจะได้เปรียบมากขึ้นแล้วก็เพราะทางสหรัฐก็ช่วยเต็มที่นะครับ แต่ตั้งแต่เมษามานี่นะครับถึงปัจจุบันนี้นะครับปรากฏว่า สภาพเศรษฐกิจของอิสราเอลเนี่ยค่อนข้างจะเจอวิกฤตหลายด้านโดยเฉพาะ
ครับ
มีข่าวว่าบริษัทลงทุนใหญ่ๆที่เกี่ยวกับธุรกิจในหลายด้านนะครับ ถอนเงินไปโอ้ตั้ง 40,000 กว่าล้านดอลลาร์นะฮะ ไม่ใช่น้อย
40,000 กว่าล้านดอลลาร์
ครับนะครับพอสมควรนะครับ
ก็ เฮ้ยเป็นล้านล้าน
ไม่รู้ก็ประมาณนี้นะครับถอนการลงทุนไปแล้วก็คนอิสราเอลก็อพยพไปก็
บาทไทยนะ
มีเป้าหมายอาจจะคือคาดว่าอาจจะไม่ใช่หลักแสนอาจจะเป็นหลักล้านนะครับ เพราะนั้นตอนนี้สภาพเศรษฐกิจของอิสราเอลเนี่ยก็ คือเราพูดไม่ใช่ประโยมตีก็ คืออยู่ในสภาวะสงครามก็เป็นไม่ได้ที่
มันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วจะค้าขายจะอยู่แบบสบสุขอะไรก็ขนาดเมืองหลวงเทลอาวีฟก็ยังถล่มทุกวัน
ใช่ครับครับครับ ครับครับ ครับครับ ใช่ครับครับ
มีข้อมูล
ครับครับ
ที่ นะครับ ค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะครับ อาจจะไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นตัวเลขขณะนี้ประชาชนพลเมืองของอิสราเอลจำนวนหนึ่งอพยพเข้ามาประเทศไทย
คือเป้าหมายของชาวอิสราเอลนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าวิกฤตที่สูงที่สุดนะครับ หนึ่งไปสหรัฐ ไปไซปรัสชาติยุโรปแล้วก็มาที่ประเทศไทย
ทำไม ต้องไทย
ก็อาจจะเป็นที่ว่าประเทศไทยเราก็คนไทยใจดีนะครับ
คนไทยใจดีมีความสงบ
เป็นเมืองพุทธอะไรก็รับเลยหมดนะครับ
สมบูรณ์ อะไรก็ตามแต่ครับผม
เนี่ยนะครับก็คิดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับผม
เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
ท่านมีอะไรจะจบสุดท้ายไหมครับสำหรับสถานการณ์ในตะวันออกกลาง
คือผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าตอนนี้ จุดไหนของโลกนี้ไม่มีความปลอดภัย
ครับ
นะครับครับครับ
สงครามโลกครั้งที่3คือไปถึงไหนแล้วถ้าตามเปอร์เซ็นต์ที่ท่านให้มาทุกครั้ง
ครับ ถ้า ผมอยากจะเรียนกับทุกท่านนะครับว่า อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ ผมพูดจากนักวิเคราะห์นักวิจารณ์ในหลายหลายประเทศทั่วโลกนะครับ เขาฟันธงมา ล้ำหน้ากับผมนะครับ ล้ำหน้ากับผมยังไงครับเขาบอกว่าตอนนี้สงครามโลกน่ะเกิดแล้ว เหตุผลก็คือว่าหนึ่งนะครับ สถานการณ์เหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง เพราะมหาอำนาจเคลื่อนกำลังเข้ารบกันแล้วนะครับโดยผ่านที่ดูก็ที่ยูเครนกับที่ ตะวันออกกลางที่ยูเครนชัดเจนมากนะครับประการที่สองคือว่าแนวร่วมและพันธมิตรของชาติมหาอำนาจนี่ส่งกำลังเข้ามาช่วย ยกตัวอย่างเช่นว่ารัสเซียก็มีเกาหลีเหนือมีอิหร่านเข้าไปช่วยทั้งอาวุธทั้งกำลังพลนะครับ
ครับ
มีทั้งเบลารุสก็เข้าไปช่วยด้วยทางยูเครนก็มีทั้งนาโต้ทั้งอะไรก็เข้ามาช่วยตอนการมาพูดถึงนะครับก็เต็มที่ ประการต่อไปก็คือว่า หลายๆประเทศนะครับได้มีการเตือนประชาชนของเขาแล้วนะครับเช่นสวีเดนก็ดีนะครับนอร์เวย์หรือฟินแลนด์ครับประกาศแล้วว่าให้เตรียมพร้อมรับมือกับสงครามนิวเคลียร์
ไม่ใช่เตือนเฉยๆนะครับ
นะครับเตรียมเป็นรูปธรรมเลยนะครับ
ให้เตรียมเป็นรูปธรรมเลยกักตุนอาหารน้ำและหลุมหลบภัย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ แม้กระทั่งบ้านเราเนี่ยนะครับตอนนี้ เอาอย่างถ้าไม่สนใจเรื่องของบ้านเมืองหรือเรื่องการทหารท่านก็จะเห็นได้ว่า ประเทศเราเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งแล้วเช่นว่า ผมยังไม่พูดมาก็อย่าง นรกว้าแดง ก็มาอยู่ประเทศเราแล้ว นั่นคือความขัดแย้งของมหาอำนาจนะครับซึ่งก็เกี่ยวโยงถึงเรารัสเซียเองก็ประกาศแล้วนะครับว่า ในเมื่อสหรัฐจะ ตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับ อำนาจการต่อรองสูงที่ญี่ปุ่นที่ไต้หวัน อาจจะลามมาที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะครับรัสเซียบอกจะตั้งมาเหมือนกัน
ที่
อาจจะเป็นที่พม่า เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ แล้วตอนนี้รอบบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ อ่าวไทยเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะไม่พูดซ้ำใช่ไหมครับฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็ทุ่มให้เต็มตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยสงครามโลกเนี่ย ผมคาด
มัน
คือพูดจากนักวิเคราะห์ทั่วไปคือว่าเกิดแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นจะมหาอำนาจจะมารุมมาตุ้มรบกันเองแต่ตัวแทนสงครามตัวแทนการเคลื่อนไหวต่างๆนี่ มีเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและ มหาศาลมากนะครับ ดูยูเครนนะครับทั้งประเทศโดนโจมตีเนี่ย ผมว่าท่าน จะเกิดมาก่อนอายุ 50ก็คงจะไม่เคยเห็นนะครับนี่แหละครับเป็นสงครามมหาโหดนะครับก็ เราต้องให้ความสนใจนะครับก็บ้านเราก็ต้องผมก็จะไม่พูดมากกัน แล้วก็ต้องให้ความสนใจแล้วก็ต้องสนใจกองทัพ แล้วก็เศรษฐกิจของระดับพื้นฐานนะครับอันนี้ก็ขอตอบแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม ท่านผู้ชมครับ ช่วงท้ายที่ท่านนาวากาศเอกสำริดนะครับ พูดเนี่ยผมอยากจะซ้ำนะครับ ซ้ำเพื่อตอกย้ำ ว่าในข้อเท็จจริงแล้ววันนี้นะสงครามเนี่ยมันเดินเข้ามาใกล้เรามาก คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ ถูกห้ามมีกองทัพ
ใช่ครับ
ของตัวเอง ด้วยความเห็นชอบของสหรัฐ ญี่ปุ่นสามารถแก้รัฐธรรมนูญให้มีกองทัพขึ้นมาได้เมื่อเวลาที่ไม่นาน
ครับ
แต่ความจริงเนี่ยนะครับ ก่อนมีกองทัพเนี่ยอาวุธของสหรัฐเนี่ยไปอยู่ที่ญี่ปุ่น
โอ้
เพียบอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยครับ สหรัฐเนี่ยนะครับส่งขีปนาวุธ
ครับ
นะครับและอาวุธต่างๆเนี่ยไปไว้ที่ญี่ปุ่น
ความจริงมีนิวเคลียร์ก็มีแล้วนะฮะ <laughs> มีแล้วนะครับมีครับ
นะฮะ ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามเพราะอะไรครับเพราะว่าการเผชิญหน้าในคาบสมุทรเกาหลีระหว่าง
ครับครับครับ
เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ซึ่งมีนิวเคลียร์อยู่แล้วระหว่างจีนไต้หวัน
ครับ ใช่ครับ
จีนกับญี่ปุ่นเอง
ครับ
ก็ถือว่าเผชิญหน้า
เต็มที่ครับ <laughs> ครับ
นะครับ มันเต็มที่แหละ มันมีข่าวออกมา ว่ารัสเซียจะส่งขีปนาวุธให้กับบางประเทศ
ครับ
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
หรืออาเซียนเนี่ยเพราะเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นทางอื่นไม่ได้นะครับ ทุกคนก็วิเคราะห์เหมือนท่านนาวากาศเอกสำริดวิเคราะห์นะครับข่าวมันไม่ยืนยันแต่น่าจะเป็นพม่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
คือพม่าตอนนี้หมดทางเลือกฮะ <laughs> ครับครับ
มันเพิ่มขึ้นครับท่านเพราะว่าอีสานโลกเนี่ยไปออกหมายจับ
ครับครับ ใช่ครับ
นะ มินออนไลน์
ก็เท่ากับผลักไปอยู่กับรัสเซียเลย
ฮะ
ครับครับครับ
เพราะเวลาศาลโลกออกหมายจับถ้าสหรัฐมันหาเรื่องเนี่ยนะ
ครับ
มันเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเหมือนกับที่มันไปทำที่ลิเบีย
ใช่ใช่
ไปทำกับกาดาฟีเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นไหม จีนยอมไม่ได้รัสเซียยอมไม่ได้
ครับครับ
พม่าคือทางออกทะเลของจีน
ครับครับ
อีกช่องทางหนึ่ง
ท่อน้ำมันก็ จีนสร้างทุ่มเต็มที่เลยครับ <laughs> ครับครับครับ
ผ่าน ครับผมเพราะฉะนั้น มันใกล้ตัวเรามากแล้ว แต่เราไม่ต้องห่วงครับ เพราะรัฐบาลเราเนี่ยเยี่ยมยอดครับ จะต้องผลักดัน นะครับ ดิจิตอลวอลเล็ต ระลอกนี้ต้องผลาญเงินออกไปอีกแสนกว่าล้านให้ได้ นะครับ Entertainment Complex สร้างสถานบันเทิงไว้รองรับสงครามโลก โอ้โหมีประเทศไหนบ้างครับที่มีรัฐบาลมีวิสัยทัศน์แบบนี้ มันสุดยอด มากครับอันนี้ผมประชดนะ
ครับครับ
คือผมต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้เพราะ ท่านนาวากาศเอกสำริด เนี่ยนะครับ ท่าน จะวางตัวเป็นกลางนำเสนอข้อมูลไม่ค่อยเบียดไม่ค่อยกระแนะกระแหนรัฐบาลผมเลยต้อง ทำแทน มันแทบจะทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายนะครับกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ ให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยช่วยกันซื้อสินค้าบริจาคเงินมาจำนวนเงินไม่ใช่สาระสำคัญความจริงพวกเราก็ลำบากนะครับ ท่านผู้ชมคิดแบบนี้นะครับสื่อใหญ่ๆแบบช่อง3เนี่ยนะครับยังเอาคนออก 30% นะของเรานี่ก็ 50-60 คนเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่ใช่น้อยนะครับ กัดฟันสู้กันไปน้องๆทุกคนเนี่ยครับ คนที่นี่ทำงานด้วยอุดมการณ์ทุกคนเพราะฉะนั้น เราสื่อหัวใจถึงกันและกันครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ กราบขอบพระคุณท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินและขอโอกาสลาเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ